สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Anya899dd ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นพลังงานของคลิป random ดังนั้นเรื่องราวอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเรื่องราวของคุณก็ได้ ขอให้รับฟังรับชมไว้เพื่อความบันเทิง และเป็น guideline นำทางชีวิตของคุณนะคะสำหรับคลิปนี้มาใน topic ที่ว่า ใครกำลังคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณเรื่องอะไร ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ Divine Angel Universe ช่วยบอกเล่าเรื่องราวของคุณด้วยนะคะ Clarify พลังงานตัวตนของคุณ 10 ใบค่ะ ใบแรก Three of Pentacles อยู่ในห้วงของจังหวะเวลา จังหวะตกหลุมรักหรือเปล่าคะ Queen of Cups ว้าว ผู้ร่ำรวยในความรัก ผู้ร่ำรวยในการเงิน การงาน โชคลาภ ยศถาบรรดาศักดิ์ ความสุข ความ happy กำลังจะมาสู่คุณแล้ว ความรักก็กำลังเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะ ดีจังค่ะพลังงานนี้ Seven of Swords เจ็ดดาบ แต่คุณนะสิ กลัวความรักหรือเปล่าคะ กลัวจะเจ็บ กลัวจะเสียใจหรือเปล่า เจ้าสาวกลัวฝน เจ้าชายเย็นชา อาจจะเป็นคนที่ขี้กลัว หวาดระแวงความรักนะ กลัวจะเจอรักที่ไม่สมหวัง ไพ่ The Hermit โอเค ขออภัย The Lover รอคอยรักแท้แต่กลัวความรัก แล้วคุณจะเจอกับรักแท้ไหมคะ อกหักดีกว่ารักไม่เป็น หรือกลัวความผิดหวัง Nine of Wands แล้วยังไงอีกคะ ขออีก5ใบ ขออีก5ใบค่ะ King of Pentacles ว้าว ราชินีถ้วย ราชาเหรียญ การเงินดี การงานดี แล้วความรักล่ะคะ The Star กำลังจะเกิดความรักที่ดีขึ้นกับคุณแล้ว ใบนี้ออกมาเลยนะคะ อยากออกมาเหลือเกิน Six of Pentacles ว้าว Energy ช่วงนี้เนี่ยมีคนมาคลั่งไคล้ ไหลหลงหลงไหลคุณนะคะ Ace of Pentacles เนี่ย เขาน่าจะแอบมอง แอบตามดูคุณ แอบสังเกตคุณ เฝ้ามอง เฝ้าจับตาดูคุณ Ace of Cup 8เหรียญ 8ถ้วย 6เหรียญ รักคุณน่ะ เขารักคุณไปแล้ว ตกหลุมรักคุณไปแล้วนะ อยากเริ่มต้นกับคุณ The Hermit ก็มานะคะ นี่คุณมีเสน่ห์ขนาดนี้ ผมหึงนะ ฉันหึงนะ นี่แอบหึง แอบนอย แอบรู้สึกหงุดหงิดหัวใจ นะ อาจจะทำตาโตหงุดหงิดกระฟัดกระเฟียดนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือนหมีกินผึ้ง รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว นะ ช่วงนี้ ความรู้สึกคืออยากจะโอบกอดคุณเข้าไปหอมแก้มสักฟอด อยากจะเดินทางเข้ามาหาคุณ อยากจะทำงาน กรณีที่ทำงานร่วมกันนะ เขาก็จะพยายามทำตัวให้โดดเด่นขึ้นมาในสายงานเลยค่ะ เพราะอะไรอยากให้คุณเห็นว่าเขาเนี่ย เท่หล่อ smart ดูดี มีคลาส มีสไตล์เป็นของตัวเองนะ อยากทำตัวเท่ทำตัวหล่อทำตัวแบบว่าให้คุณประทับใจเขานะ อยากให้คุณมองเขาเป็นคนเก่งทำตัวเป็น คนมีเสน่ห์ห้อมล้อมไปด้วยสาวๆมากหน้าหลายตาแต่แท้ที่จริงแล้ว แอบหลงรักคุณน่ะเขาทำเป็นโปรยเสน่ห์ให้คุณเห็นทำเป็นชะมดชะม้อยชะไม้ นะทำเป็นกรีดตา ทาปาก แต่งตัวให้ดูดี ใส่เสื้อผ้าให้ดีขึ้นทำตัวให้เด่นขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าคุณอยู่ในวงงานเดียวกัน เขาก็จะพยายามกระตู้ฮูวีดวัด แล้วก็พยายามที่จะทำตัวให้น่ารักสดใสนะบางเคสอาจจะมีการมาตีสนิทตีเนียนเข้ากับเพื่อนของคุณ หรืออาจจะเข้ามาทางญาติ อาจจะเข้ามาทางพ่อแม่ของคุณญาติพี่น้องของคุณ บริวารของคุณสัตว์เลี้ยงของคุณก็ได้ อาจจะมีขนมของฝากของติดไม้ติดมือมาฝากคุณในช่วงนี้ คุณจะรู้สึกได้ว่าแหม ทำไมถึงช่างใจดีเหลือเกิน พ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มนะ เช้าถึงเย็นถึงหัวกระไดไม่แห้งประมาณนี้ รู้สึกว่าคุณนะ energy เฉิดฉายมากๆ ตอนนี้ มีความมั่นคงทางจิตใจ แล้วก็เบิกบานนะ มีอารมณ์ที่สงบ เยือกเย็นแล้วมีความสุข happy มาก รักตัวเองมาก หลายท่านคุณมีความสุขกับปัจจุบันนี้นะ เวลาขณะนี้ที่คุณรู้สึกว่า คุณ รู้สึกมีความสุข คุณชอบในสิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้ที่สุดนะ ตอนนี้อาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ ให้กับชีวิตของคุณนะ ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างอย่างที่คุณ plan เอาไว้นะ บางเคส บางท่านเนี่ยคุณอาจจะกำลังสร้างบ้านนะถมที่ทางสร้างบ้าน สร้างสวนดอกไม้จัดสวน หรือทำกิจกรรมที่คุณชอบ หรือเป็นสิ่งที่คุณใฝ่ฝันและอยากจะทำมานานนะ คุณก็ทำมันได้สำเร็จนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมีน ราศีธาตุดินเด่นมาก โดยเฉพาะชาวกันย์ ชาวมังกร ชาวพฤษภ ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีธนู ราศีพิจิก ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะ ชาวราศีธาตุ ลมก็จะเป็นชาวราศีตุลราศีกุม นะคะแล้วก็ อาจจะเป็น ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนด้วยก็ได้นะคะสำหรับธาตุลม ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้แต่เด่นในเรื่องของราศีสิงห์ดาวสิงห์เด่น ราศีมีนก็เด่นมากๆ แล้วราศี กันย์ลัคนากันย์เด่นมากๆ ประมาณ 70%ถึง 80%นะคะ เป็นชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกรพฤษภกันย์ และช่วงนี้คุณแบบว่าเป็นช่วงที่ happy ดูดีมีความสุขนะ รู้สึกว่า energy ของคุณค่อนข้างที่จะ open เปิดรับพลังงานสิ่งใหม่ๆ ที่เลิศเลอ perfect นะคะ ถ้ารับพลังงานนี้กด 111 เยอะๆเลยนะคะ มาให้อันด้วยนะ เพื่อเปิดรับ เนี่ยเพื่อเปิดรับการเริ่มต้นใหม่ของคนที่เขากำลังคิดถึงคุณคนนี้ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ อยู่ในแวดวง เดียวกับคุณอ่ะ อันคิดว่านะ ส่วนใหญ่แล้ว70-80%จะเป็นคนที่ มีความเกี่ยวพันในชีวิตของคุณอยู่แล้ว อาจจะเป็นคนที่ นับถือ ศาสนาเดียวกับคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่มีภาษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นชาติเดียวกับคุณ หรือเป็นชนชั้นต่างชาติกับคุณก็ได้แต่มีความใกล้เคียงอย่างเช่น โซนเอเชีย โซนยุโรป โซนอเมริกา โซน ญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ หรือว่า อยู่ในภาคพื้นที่แบบว่า มีความใกล้เคียงคุณในด้านของวัฒนธรรมการสื่อสารความคิด แล้วก็เป็นคนที่หัวสมัยใหม่ นะคะ ดูว่าเขาจะเป็นคนที่ active แล้วก็มีไฟฝันมีพลังงานในตัวเองสูงมากๆ จะส่งมอบความรักที่แบบว่าไพ่ใบนี้หมายถึงการมั่นหมายการจดทะเบียน การเป็นครอบเป็นครัวนะคะ เป็นความมั่นคงนะคะไพ่ความรักธาตุดินขึ้นมา3ใบ4ใบนะคะ ตามมาด้วยไพ่ไม้เท้าเนี่ย คือถ้ามี 100% นะคนนี้จะจริงจังกับคุณประมาณ 90% คืออีก 10% นี่ก็เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลใช่ไหมคะ ดังนั้นเขาจะเข้ามาด้วยปรัชญาการใช้ชีวิตด้วย เป็นคนที่ตื่นรู้แล้วมีสภาวะความเป็นผู้ใหญ่ มีสภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างจะ คล้ายๆกับคุณ คุณเจอคู่ที่ศีลเสมอกับคุณ คุณเจอคู่ที่ คุณมีเคมีที่เข้ากันได้ มี passion ที่มันตรงใจตรงสเปค เรื่องราวความรักของคุณมันเหมือนปาฏิหาริย์ดึงดูด ระหว่างคุณกับเขาเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มันเป็นรักที่มั่นคงเหลือเกิน มั่นคงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ สามภพสามชาตินะคะ เนี่ยค่ะ อาจจะมาจากคนที่มีพื้นฐานการเป็นคู่เก่าแก่กันตั้งแต่อดีตชาติแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วนำพาให้กลับมาพบเจอกันอีก ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู energy ของเขานะ ให้ ลึกลงไป deep ลงไปสักหน่อยว่า energy ของเขาคนนั้นน่ะเขาคิดถึงคุณเรื่องอะไรแล้วคุณจะเจอเขาจากที่ไหน นะคุณได้เจอกับเขาแล้วหรือยัง ขอดูพลังงานของเขานะคะ ขอ clarify พลังงานของเขา รู้สึกตื่นเต้นไปด้วยนะคะ ใบแรก Ten of Swords โอ้ดูเขาเป็นคนที่คิด รอบด้านนะ คิดหลายสิ่งหลายอย่างสารตะตกผลึกมาก็เพื่อให้คุณกับเขามีความสุขเวลาที่ได้ใช้ชีวิตไปด้วยกันคู่กัน Page of Swords อาจจะเป็นคนที่ขี้กลัว ขี้กลัวมากกว่าคุณอะถ้าคุณเป็นคนที่กลัวแบบการเริ่มต้นใหม่คนนี้จะกลัว กลัวความเสียใจ กลัวความรักที่ ผิดหวัง ไม่ชอบความรักที่ เป็นอารมณ์แบบคามามาคุไฟเขาจะไม่ชอบเลย Knight of Pentacles กำลังจะได้เจอกันนะคะ เขาเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วคลื่น vibration ของคุณดึง เขาคนนี้เข้ามาในชีวิต Two of Swords เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกกับคุณทั้งหมดนะคะ Two of Pentacles แต่ ในหัวเขาเนี่ยตอนนี้มีคุณอยู่แล้วประมาณ 90% King of Wands อาจจะเจอกันเรื่องของงานนำพามาพบเจอกัน Seven of Pentacles ท่ามกลางผู้คนเพื่อนร่วมงาน คนในสังคม Six of Wands Nine of Swords เขาอาจจะเคยมีอดีตความหลังบางอย่าง ที่ทำให้เขารู้สึกกลัวความรักไม่กล้าเริ่มต้นกับใคร แต่เป็นคุณแล้วเนี่ย เขาสนใจเขาให้ความสนใจเป็นพิเศษ เขารู้สึกว่าคุณเป็นอะไรที่น่าสนใจซะจริงๆสำหรับเขา แล้วยังไงอีกคะ Five of Wands เล่นหมากรุกยังต้องใช้ความคิดแล้วหมากชีวิตหมากความรักจะไม่ใช้ความคิดได้อย่างไร Nine of Wands ทำงานเก่ง คือบอกเลยไพ่มาย้ำ Nine of Wands นะคะว่า มีความรู้สึกดีใจกับคุณมากๆ ดีใจกับคุณที่ได้พบได้เจอกันกับคุณ แล้วก็ถ้าคุณมีความสุข เขาก็จะมีความสุข ถ้าคุณ happy ถ้าวันไหนคุณอารมณ์ดี ถ้าวันไหนคุณประสบความสำเร็จเรื่องการงานการเงิน เขาก็จะดีใจไปด้วย เขาก็จะรู้สึกทำเพลงรักอยู่ในใจ อาจจะทำเพลงรักอยู่ในคอร้องเพลงสนุกสนาน คนนี้เขาจะเป็นเหมือนกับไม้เบื่อไม้เมากับคุณ เขาจะรู้ว่าอารมณ์ไหนควรจะเล่นกับคุณ อารมณ์ไหนควรจะแหย่หยอกล้อคุณ อารมณ์ไหนควรจะจริงจัง ควรจะดูหนักแน่นเป็นผู้ใหญ่กับคุณ อารมณ์ไหนควรจะเด็กๆกับคุณ อารมณ์ไหนควรจะหว่านเสน่ห์กับคุณนะคะ แต่ว่าท่ามกลางสิ่งที่เขาเป็นก็คืออาจจะมีผู้คนมากหน้าหลายตาคอยจับจ้องคอยเฝ้ามองเขาอยู่ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดบ้าง ในการที่จะมาพบมาเจอกับคุณ แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไร เพราะเขาไม่แคร์เขาไม่ใส่ใจ เขาไม่สนใจคนรอบข้าง ว่าจะมองเขาอย่างไร คนที่เขาสนใจและอยากมาหาให้ไวที่สุดนั่นก็คือคุณ คุณเป็นคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกอยากสรรสร้างสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตนี้ทำสิ่งดีๆ เพื่อให้สังคมนี้เพื่อให้โลกใบนี้มีความสุข ถึงแม้ว่าเขาอาจจะดูเป็นคนมีฐานะหน้าที่การงานที่ดี อยู่ในแวดวงแวดล้อมของผู้คนที่มากหน้าหลายตา ที่คอยจับจ้องเขาอยู่ นะ ด้วยงานที่เขาทำด้วยชีวิตที่เขาเป็นด้วยชื่อเสียงเกียรติยศที่เขามี ด้วยหน้าตาทางสังคมด้วยคุณวุฒิวัยวุฒิและฐานะต่างๆ ที่เขามีอยู่นะตอนนี้ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ หรือทำให้คุณรู้สึก ไม่ไว้ใจหวาดระแวงว่าจะมีคนอื่นที่อยู่รอบข้างรอบกายเขาหรือเปล่า แต่ขอให้คุณรู้ว่าทุกอย่างที่เขาทำก็เพื่องานเพื่อหน้าที่ความรับผิดชอบ นะเขาจำเป็นจะต้องหนักแน่นในเชิงของการทำงานนะเขาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่ ให้ความรู้กับคน หมู่มากจำนวนมาก หรือเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์นะเกี่ยวกับทางศาสนาก็ได้ หรือเกี่ยวกับคนที่ให้ข้อคิด ให้ในเรื่องของการใช้กฎหมาย การใช้คำพูด หรือคนที่จะมา เพื่อ ช่วยเหลือผู้คนนะ หรือเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆ ที่ต้องส่งออก import export ไปยังต่างประเทศหรือภายในประเทศ หรือจังหวัดแต่ละอย่างนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาเองก็รวบรวมความรู้ความสามารถทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนะมั่นคงและมีศักยภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อที่ว่าเวลาที่ได้ดีลกับคุณได้ contact กับคุณ ได้อยู่เป็นครอบเป็นครัวกับคุณเป็นฝั่งเป็นฝาไปด้วยกันเนี่ย จะได้มีความมั่นคง ดังนั้นตอนนี้เขาอาจจะลุยงานเต็มที่กับงาน แล้วก็อยากให้คุณสบายใจหายห่วงได้เลย ไม่ว่าเขาจะพบจะเจอใครมากหน้าหลายตาแค่ไหน เขาก็ยังจะมีคุณอยู่ในหัวใจแค่เพียงคนเดียวเท่านั้น เขาบอกว่าเขาแยกออกเรื่องระหว่างงาน ความรัก หน้าที่ความรับผิดชอบ เขาเข้าใจในบริบททุกอย่างที่เป็นคุณ แล้วเขาคิดถึงคุณ เพราะว่าเขารู้สึกเป็นห่วง เป็นใยคุณ อยากให้คุณมีความสุข ไม่อยากให้คุณเก็บสิ่งที่บั่นทอนจิตใจเอามาคิดมาก ไม่อยากทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ว่าเขาจะอยู่ห่างไกลหรือว่าเขาทำอะไรอยู่ก็ตาม ในหัวของเขามีแต่เรื่องของคุณ คุณเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขา คล้ายๆกับว่าคุณกับเขามีลมหายใจเดียวกัน นะคะ คุณกับเขาเป็นครอบเป็นครัวกัน เขารู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่สามารถจะขาดคุณได้ แล้วก็อยากให้คุณสบายใจได้เลยว่า มันปลอดภัยนะ ที่คุณจะรักเขา แล้วคุณสามารถไว้ใจเขาได้นะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า ถ้าหาก คุณเองรู้สึกท้อใจเหนื่อยใจหรือไม่สบายใจ เขาอยากให้คิดถึงเขาเป็นคนแรกๆหรือถ้าคุณมีอะไรให้เขาช่วยเหลือหรือพอจะช่วยเหลือได้ นะขอให้บอกเขา เขาจะรีบมาเขาจะมาให้ไวที่สุดเขาจะมาทำให้คุณน่ะ หายทุกข์หายเศร้าหายเครียดเขาจะทำให้คุณหัวเราะให้คุณเบิกบานความรู้สึกของเขาคือคุณน่ะคือที่สุดของใจเขาคุณจะเป็นเหมือนกับแม่เหล็กดึงดูดความโชคดีของเขา เขาเติบโตเต็มศักยภาพเต็ม steam ได้ขนาดนี้ก็เพราะว่า มีคุณอยู่ในชีวิตได้พบได้เจอคนเช่นคุณ แล้วมีแผนว่าจะเดินทางมาหาคุณด้วยนะคะ อันรู้สึกว่า เขา เป็นห่วงคุณและแคร์คุณมากๆเขาอยากจะมีบ้านมีรถมีธุรกิจ มีเงินมีทองร่วมกับคุณน่ะอยากจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างไปพร้อมๆกับคุณนะ ราศี กันลัคนากัน ราศีมังกรลัคนามังกรราศีกุมลัคนากุมเด่นมาก ราศีธาตุไฟชาวเมษสิงห์ธนูชาวราศีกรกฎมิถุนชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เด่นมากๆคนเกิดวันศุกร์วันเสาร์ วันอาทิตย์วันจันทร์ วันอังคารนะคะ เขาห่วงคุณมากๆเขาคิดถึงคุณมากเขาอยากบอกรักอยากกอด อยากโอบกอดอยากอยู่ใกล้ๆอาจจะอยากเล่นกับคุณอาจจะอยากทำให้คุณยิ้มคุณหัวเราะ อยากจะช่วยคุณในเรื่องเกี่ยวกับงานของคุณ support เรื่องเกี่ยวกับงานของคุณธุรกิจของคุณอยากจะทำให้คุณอารมณ์ดีมีความสุขแล้วก็ happy ทุกวันที่มีเขาอยู่ในชีวิตเขาอยากทำให้คุณ happy และมีความสุขมากๆโดยเฉพาะช่วงกลางคืนเนี่ยเขาฝันถึงคุณเขาคิดถึงคุณบ่อยมากเขารู้สึกว่า ถ้ามีคุณอยู่ใกล้ๆนะ เขาจะรู้สึก อบอุ่นหัวใจมากๆ เขาอยากกอดคุณเขาอยากบอกรักคุณเขาอยากทำอาหารให้คุณทานเขาอยากพาคุณไปท่องเที่ยวเขาอยาก ทำกาแฟให้คุณดื่มเขาอยากพาคุณไปกินเค้กเขาอยากพาคุณไปร้านกาแฟ เขาอยาก จะบอกว่า คุณน่ะคือความโชคดีคือของขวัญในชีวิตของเขาเขามีความสุขมากที่ได้พบได้เจอคุณ ถ้าตอนนี้ยังมาไม่ได้นั่นแปลว่า1 เดือน2 เดือน3 เดือน4 เดือน6 เดือน7 เดือน9 เดือน นะคะ หรือจะเป็น 5 เดือน 10 เดือนต่อจากนี้ เขาจะมาให้ได้ เขาจะหาโอกาสมาให้ได้ แล้วก็คิดว่าจะมาจริงจังกับคุณ คราวนี้จะไม่ปล่อยให้คุณต้องอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวนานอีกต่อไปแล้วนะ ก็มีโอกาสที่ 1 เดือนถึง 9 เดือนต่อจากนี้นะคะ เขาจะมาแล้วนะ อาจจะเป็น 1 ถึง 9 วัน 1 ถึง 9 1 ถึง 9 ชั่วโมง 1 ถึง 9 วัน 1 ถึง 9 สัปดาห์ แต่อันคิดว่า 1 ถึง 9 เดือนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆ ประมาณ 90%นะ เขาจะมา เขาห่วงคุณมาก เดี๋ยวอันขอดูซิคะว่า คุณจะสมหวังกับเขาไหม อันก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณจะสมหวังกับเขาไหม ขอไพ่5ใบ X of Swords อันคิดว่าคุณกับเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องระยะทางหรือมีความไม่เข้าใจกันบ้าง หรือมีความห่างไกลกันนะตอนนี้ หรืออาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกพ่อแง่แม่งอนนะคะ The High Priestess อ๋อเขาคิดมากช่วงเวลากลางคืนนะ ช่วงที่เขาว่างจากงานแล้วเนี่ยเคลียร์งานเสร็จแล้วเขาคิดมาก King of Wands เพราะว่าคุณมีเสน่ห์กับเขามาก เขาคิด เขารู้สึกว่าคุณทำงานหนัก เขารู้สึกเป็นห่วง ตัวเขาเองก็อาจจะทำงานหนักด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นห่วง เป็นห่วงคุณนะหลงเสน่ห์คุณเข้าแล้ว Ace of Wands เนี่ยค่ะ เขาอยากเข้ามา support คุณ ในเรื่องของงานเงินความรักความมั่นคงในชีวิตของคุณน่ะอยากมาช่วยให้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้น X of Pentacles เนี่ยเขามองคุณเป็นที่หนึ่งในดวงใจ number one หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ The Moon อันคิดว่าช่วงเวลาค่ำคืนนี้นะ ที่คุณมาเจอคลิปของอัน เขาคิดถึงคุณมาก หรือในช่วงเนี้ย1 ถึง 9 เดือนนี้นะคะ ที่อันได้บอกไปนะ เป็นช่วงเวลาที่ค่ำคืนเขานอนไม่หลับ หรืออาจจะอุปมาณไปว่าเวลากลางคืนกับกลางวันของคุณและเขาเนี่ย กรณีต่างชาติต่างภาษาเนี่ย มันคนละช่วงเวลา แต่ช่วงที่เป็นเวลานอนเวลาค่ำคืนนะคะ โดยเฉพาะกลางคืนเนี่ย เขาจะคิดหนักมาก เขาจะคิดถึงคุณมาก เขามีความรู้สึกคิดถึง ทั้งห่วงใย ทั้งอยากดูแล ทั้งรู้สึกว่า อยากจะโอบกอดคุณ อยากจะบอกรักคุณ อยากจะทำให้คุณมีความสุข อยากให้คุณหัวเราะให้คุณยิ้ม อยากพาคุณไปเที่ยว อยากพาคุณไปฮันนีมูนนะ อยากพาคุณไปพักผ่อน อยากพาคุณไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ อยากพาคุณไปทานอาหารดินเนอร์มื้อเย็น แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องทำมันให้สำเร็จ หากตอนนี้ยุ่งอยู่กับธุรกิจการงานการเงินหรือติดของเรื่องระยะทาง ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามจังหวัด ก็แล้วแต่ เขาจะต้องหาเวลามาใช้ชีวิตกับคุณให้ได้ และก็คิดว่าเขาต้องทำมันให้เร็วที่สุดนะ ตั้งแต่ตอนที่คุณมาเห็นคลิปของอันยาวไป 9 เดือนนี้ เขาจะต้องรีบทำทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางและลงล็อก ต้องปรับบิดองศาระหว่างคุณกับเขาให้มาตรงกันให้ได้ เพื่อชีวิตของเขาที่สมบูรณ์แบบ จะขาดคุณไปไม่ได้ ชีวิตนี้ ขอเพียงมีคุณกับเขาได้ร่วม อยู่เคียงคู่เคียงข้างเป็นคู่ขวัญกันต่อไป ก็จะทำให้เขามีความสุขที่สุด เขารักคุณที่สุดเลย เขาเหนื่อยเขาทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเก็บหอมรอมริบ ที่เขามีกำลังใจทุกวันนี้ก็เพราะว่าคุณนั่นแหละเป็นแรงบันดาลใจ เป็นเหมือนกับคนที่มาเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดหาย เป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย เป็นของขวัญที่ดีงาม เป็นของขวัญที่ล้ำเลิศให้กับชีวิตของเขานะคะ ตอนนี้มีความรู้สึกคิดถึงคุณมากๆ ถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วก็อาจจะทำงานไปด้วยคิดถึงคุณไปด้วย ยิ่งช่วงอากาศค่ำคืน อากาศเย็นๆ ภายใต้ผ้าห่ม เขาอาจจะรู้สึกว่ามันเหงาเหลือเกิน อยากให้คุณอยู่ตรงนั้น อยากมีคุณอยู่ข้างๆ อยากได้รับความรัก อยากได้รับไออุ่นจากคุณนะ ก็ไม่นานนี้นะคะไพ่ราศีมังกรคนวันจันทร์ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีเมษ สิงห์ธนูนะคะ ราศีมังกร พิจิก กรกฎ มีน ก็เอาใจช่วยคุณกับเขานะคะ ถ้าอย่างไรนี้ เขาอาจจะมีการเดินทางมาหรือติดต่อสื่อสารมาหากับคุณนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ สุดท้ายนี้อันก็ขอให้คุณมีความสุข สงบ ร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ